เพิ่นดีกำนันค่ะเออเฮ็ดนำลูกบ้าน บ้านเฮาดูแลหมด อือแม่นเผยเอิ้นหาเลาเลาก็ไปนะเลาบ่ถือโต เว้าง่าย
เว้าตามตรงเนาะเป็นคนดีมาก เออรักลูกน้องเป็นคน เสียสละเนาะ
ใช่ค่ะ แกก็เป็นคนยุติธรรม ก็ไม่เข้าข้างใคร ก็ฟังทั้งสองฝ่าย
ภารกิจในส่วนของที่อำเภอได้ได้มีการมอบหมายโดยท่านนายอำเภอเมืองนครพนมนะครับได้มอบหมายให้ท่านกำนันไพวันรวมถึงทีมฝ่ายปกครองของท่าค้อเนี่ยนะครับก็มีทั้ง การลาดตระเวนเฝ้าระวังที่บริเวณชายแดนริมแม่น้ำโขงทั้งเรื่องของแรงงานต่างด้าวที่อาจจะลักลอบเข้ามา รวมถึงการนำยาเสพติด เข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน
ก็ไปด้วยกันตลอดครับ ก็จะปฏิบัติงานร่วมกันตลอด ครับ ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนครับ อย่างถ้าเป็นช่วงออกตรวจกับชุดชลบเงี้ยครับก็จะมีกำนันเป็นผู้นำ ทีมชลบลงพื้นที่ครับอย่างอย่างที่ริมแม่น้ำโขงเนี่ยครับ เที่ยงคืนตีหนึ่งก็มา ถึงแกจะอายุเยอะแต่ใจแกก็สู้อยู่นะครับ
ถ้าแกดุ พวกชาวบ้านพวกหมู่บ้านมันก็ ใครก็ไม่รักแกเลยเนาะเออ แกเป็นคนดีเสียสละเวลาเสียสละเงินในกระเป๋าด้วย จริงๆนะ
ถ้ามีอะไรแกจะทำ แกจะออกตัวก่อนเลย ถึงแม้ลูกบ้านจะจะไม่ไปประชาสัมพันธ์แล้วแต่ลูกบ้านยังไม่ลงไปนี่แกจะทำเองทำก่อน สมกับที่ว่าแกเป็นผู้นำ
ที่ประทับใจก็คือแกพัฒนาในวัด แต่ก่อนวัดหมู่สิบสองเนี่ย ไม่ค่อยมีอะไร แต่ตอนนี้ก็คือ เกือบเต็มร้อย ที่แกพัฒนาดึงเข้ามาหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
แต่ก่อนมันมีมิจฉาชีพอยู่ในวัดก็จะมางัดพระหรือว่าอันกล่องบริจาคก็เลยเดือดร้อนก็เอา ขอกล้องวงจร ปิดทั่ววัดเลยตรงนี้ก็มี <laughs> เวลาฝนตกน้ำท่วมหลังคาพายุอะไรก็ต้องเรียกเขามาดูแล้วก็มีหน่วยงานทางอำเภออะไรมาดูช่วยดูแลเรา ก็ดึกดื่นอะไรมีประชาชนเรียกก็ต้องไปเขาดูแลกันสิบสี่หมู่บ้านเพราะว่าเป็นกำนัน
เขาคือคนที่เรากล้าฝากชีวิตไว้ด้วยเป็นคนที่ไม่เคยทิ้งพวกเรา แม้ในเรื่องที่คนอื่นมองข้าม นี่แหละกำนันไพวันของพวกเรา
ผู้ใหญ่บ้านทุกคน จะขออยู่เพื่อน้องรับใช้